ท่านผู้ฟัง ผมอาจารย์อรุณวรชุน วันนี้ ผมจะมาเล่าเรื่อง ที่ท่านอยากรู้ คือวิธีการ ทำบ่อดักไขมันจากอ่างล้างจาน และการนำไขมันไปทำปุ๋ย บ่อดักไขมันเนี่ย ถ้าพูดถึงใช้ กระป๋องหรือถัง เป็นตัวทำเป็นบ่อ มันจะไม่ค่อยได้ประโยชน์ครับ เพราะน้ำที่ไหลลงมาจากอ่างล้างจานเนี่ยมันแรง จะทำให้ไขมัน ไปต่อยังบ่อที่สองบ่อที่สามได้ ที่ผมจะพูดนี่ เป็นบ่อ น้ำลึก ถ้าท่านมีพื้นที่ ด้านหลังอ่างล้างจาน ท่านต้องขุดครับ ทำบ่อ บ่อในที่นี้เราใช้ถังซีเมนต์กลม ซ้อนกันสามถัง เรียกว่าหนึ่งชุด ในนี้ชุดหนึ่งเนี่ยครับท่านต้องยาซีเมนต์ไม่ให้รั่ว ทำพื้นซีเมนต์ ให้แข็งแรง เราจะทำเป็นสามชุด ในแต่ละชุดเนี่ยนะครับเราใช้ ท่อ พี วี ซี ขนาดสามนิ้ว ทำเป็นรูปตัว L กลับหัว ต่อเชื่อมกันระหว่างบ่อหนึ่ง บ่อสองและบ่อสาม บ่อหนึ่งเป็นบ่อรับน้ำ บ่อสองเป็นบ่อถ่ายไป ยังบ่อที่สาม บ่อที่สามเป็นบ่อที่ทิ้ง ถ้ามีรูปภาพ ออกอากาศได้ก็ผมคิดว่าเราก็ จะได้เห็นภาพครับเป็น ถังสามชุด มีท่อ แบบตัว L คว่ำ การทำบ่อดักไขมัน สำคัญอย่างเดียวว่าไขมันที่ได้เนี่ย มันจะเกิดขึ้นตอนระยะ ประมาณสิบวันหรือสิบห้าวันเนี่ยมันจะเป็นไขมันที่จับตัว ลอยอยู่หน้าน้ำเราต้องช้อนเอาออก แต่ถ้าท่านเอาไขมันเนี่ยไปทิ้งให้รถขยะเขาจะไม่รับครับ เพราะเวลารถ เขาอัดขยะมันจะแตก ไหลเลอะเทอะ มีกลิ่นเหม็น เพราะฉะนั้นรถขยะจะรังเกียจเรื่อง ไขมันที่เราทิ้ง เพราะฉะนั้นเราไขมันที่ได้เนี่ยครับมันมีอยู่สองอย่างคือนำไปฝังดินทิ้งเลยไม่ได้ประโยชน์ และอีกอย่างหนึ่งก็คือนำเอาไขมันไป ทำเป็น ปุ๋ย รดต้นไม้ เพราะนั้นไขมันที่ได้เนี่ยครับมันจะรวมทั้งเศษอาหาร พอจากอ่างล้างจานลงมาเนี่ยเราต้องทำที่ดักเศษอาหารทุกวัน เศษอาหารท่านเอาไปทิ้งที่ไหน ถ้าทิ้งรถขยะมันก็เหม็นครับเพราะมันเป็นของเสีย เพราะนั้นท่านจึงต้องทำบ่อ อีกเพื่อ ทำปุ๋ย บ่อปุ๋ยเนี่ยนะครับเราใช้ถัง ถังกลม ชุดหนึ่งเราซ้อนกันแค่สองถัง สองชุดต่อเชื่อมกัน ที่ก้นบ่อด้วยท่อซีเมนต์ ท่อซีเมนต์นี่ก็คือท่อที่เขาทำปล่อง หรือท่านจะใช้ท่อ พี วี ซี ก็ได้ขนาด ใหญ่ก็ขนาดห้านิ้ว เป็นตัวท่ออยู่ข้าง เชื่อมกัน ทีนี้ บ่อ ทำปุ๋ยเนี่ย ท่านต้อง มีแค่สองชุด ชุดหนึ่งสำหรับทิ้ง ขยะ ทิ้งไขมันทิ้งเศษอาหาร แล้ว อีกข้างหนึ่งคือ ใช้ตัก ปุ๋ยตักน้ำปุ๋ยที่ได้แล้ว วิธีทำครับ ท่านต้องเทน้ำ อี เอ็ม เดี๋ยวเราจะพูดถึง อี เอ็ม ทำอย่างไรนะครับ